ไปดูอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าแม่ก็คือแม่จริงๆ คุณแอน ทองประสมนะคะเลิศมากๆ ไปประชันตัวแม่ที่ New York Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็แบบมีการลงภาพมาแต่ละชุดที่ใส่นี่คือแบบว่าสวยเก๋
ปัง
แล้วก็ดูดีแถมแบบว่าไปกระทบไหล่เซเลบริตี้คนดังอีกเพียบเลยอะค่ะ เรียกว่าคุณแอน ทองประสมไปเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันสปริงสองพันยี่สิบสี่ จาก Ralph Lauren นะคะที่ The Brooklyn Navy Yard ประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้ก็เรียกว่าเขาบอกสมเป็นตัวแม่จริงๆ ดูดีแบบตะโกนในลุคคลาสสิกสุดออร่าค่ะ ในชุดของ Henry Fora Jacquard Cocktail Dress ก็จับคู่กับสเวตเตอร์คอเต่าสีดำเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะคะนี่ชุดนี้ชุดนี้
นี่
เรียกว่างานนี้เนี่ยคุณแอนยังได้แบบกระทบไหล่ดาราเซเลบริตี้คนดังอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นไดแอนคีดันนักแสดงออสการ์สาขา
อืม
นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะราเชล บอสฮานานก็รวมไปถึงนักแสดงหญิงมากฝีมืออย่างจูเลียนมัวนะคะ แล้วก็นักแสดงสุดหล่ออย่างเจมส์มาร์สเดน แล้วก็ปิดท้ายด้วยอแมนดาไซเฟรดงานนี้เรียกว่าตัวแม่ปะตัวแม่กันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ ตัวแม่จริง
ใช
เป็นนั่กแสดงออสการ์หมดเลยนะ
แต่ละคนนี่แบบหือ
ๆใช่ คือทุกคนคือ
ใช่
ปังสุด
อย่างคนสุดท้ายคือที่เป็นมัมม่าเมียปะที่ไอ้ที่เป็นละครเพลงปะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเลิศแต่คนเนี้ย
นี่นี่อแมนดาไซฟริด
เออเลิศแต่คนเนี้ยเลิศ
อืม
คนนี้ดัง คนนี้ดัง แต่เป็นน่าจะเป็นรุ่นรุ่นแบบ
อืม
อีกคนก่อนหน้านี้ก็เป็น
รุ่นยุคเราอะอแมนดาไซฟริดอะอืม
ใช่ไหม คนคนผู้ชายก็เป็นที่เป็นเล่นอ่า
คนที่เล่นเรื่องอะไรวะ
ผู้หญิงเมื่อกี้ใช่มิเชลไฟเฟอร์ปะ
ไหน
คนก่อนหน้าคนนี้เมื่อกี้รูปคนก่อนหน้าคนนี้
อืมแต่คนนี้จำได้ที่เล่นไอ้
เล่นเรื่องอะไรวะที่เราดูเนี่ย
มาเวลอะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอผู้ชายใช่ปะ
ที่เล่นเรื่องนั้นด้วย Hairspray ผู้ชาย
อืม
อ๋อเหรอ
อ่ะ เออที่เป็นผู้ชายเอกอ่ะ
อุ้ยเธอ Hairspray นี่คือยุคแบบ
ใช่
<laughs> รู้ยุคเลยนะ
พระเอกผู้ชายไปแก
เออเอออุ้ยปังปังจริงปังจริง
เออนะเห็นไหม